แมป Blade ball นั้นก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแมปที่ค่อนข้างจะโด่งดังในแพลตฟอร์มของ Roblox เพราะด้วยการปรากฏตัวครั้งแรกที่เกิดเป็นกระแสขึ้นมาทำให้หลายๆคนรวมถึงตัวผมด้วยก็ได้นำแมปนี้เนี่ยไปเล่นโดยใครที่ติดตามผมมานานแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าช่องของผมนั้นก็ได้มีคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับแมป Blade ball อยู่เหมือนกันพอเป็นแบบนี้แล้วทำให้แมป Blade ball นั้นจึงได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในตอนนั้นจนตัวแมปก็ได้มีคนเล่นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับยูทูบเบอร์ต่างๆและรวมไปถึงเหล่าเกมเมอร์ด้วยที่ได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแมปนี้ก็เลยทำให้ตัวแมปยิ่งทวีคูณความโด่งดังและความนิยมเพิ่มขึ้นไปอีก จนมาถึงระยะหนึ่งที่ผู้เล่นของแมป Blade ball นั้นได้ขึ้นมายังจุดสูงสุดซึ่งนั่นเองก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของตัวแมปเช่นกัน แต่แล้วเมื่อเข้าถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ทุกอย่างนั้นก็เริ่มเปลี่ยนไปโดยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดนั่นก็คือจำนวนผู้เล่นของแมปที่ลดลงอย่างช้าๆตามกาลเวลา จนในปัจจุบันผู้เล่นของแมปก็อยู่ที่ สี่หมื่น กว่าคนพร้อมกับเหล่าเกมเมอร์ต่างๆที่ค่อยๆเลิกทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแมปนี้เว้นแต่บางช่องที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแมป Blade ball เป็นหลักแต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าในปัจจุบันนั้นผู้เล่นของแมป Blade ball จะเหลือเพียงแค่ สี่หมื่น กว่าคนซึ่งถ้าเอาจริงๆแล้วตัวเลขนี้เองก็ไม่ใช่ตัวเลขที่ดูน้อยๆเลยเมื่อเทียบกับแมปหลายๆแมปเพราะฉะนั้นแล้วจึงสรุปได้ว่าแมป Blade ball นั้นก็ยังพอมีโอกาสที่จะอยู่ในแพลตฟอร์มของ Roblox นั้นได้ต่อไป และด้วยสาเหตุนั้นเองก็เลยเป็นที่มาว่าทำไม ในคลิปนี้ ผม จะมาเล่นแมป Blade ball ยังไงเล่า นะก็ในคลิปนี้นะครับผมก็กะว่าจะมาเล่นแมป Blade ball ด้วยนะเพราะผมเองเนี่ยก็ห่างหายไปอย่างยาวนานเช่นเดียวกันนะครับสำหรับแมป Blade ball คือเอาจริงๆนะก็ไม่ใช่แค่แมป Blade ball หรอกก็หลายๆแมปเลยนะฮะใน Roblox ที่ผมไม่ได้ cast ไปก็ด้วยสาเหตุหลายๆอย่างสาเหตุต่างๆเนาะที่ทำให้ผมไม่ได้ cast ไปส่วนใครที่อยากรู้ว่าทำไมผมถึงไม่ cast ผมก็ขอพูดนะตรงนี้เลยนะว่าเฮ้ ไม่บอกก็บ้าแล้วเอาเป็นว่าใครที่อยากรู้จริงๆเนี่ยก็ลองไปย้อนดูไลฟ์สดผมได้นะครับประมาณไลฟ์ที่เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันแหละผมก็ได้พูดถึงเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะโอเคเนาะและเราก็มาเข้าเรื่องกันต่อเลย <coughs> อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เล่นแมป Blade ball มาค่อนข้างที่จะนานแล้วซึ่งก็ทำให้ตัวแมปเนี่ยมันก็มีการอัปเดตไปเรื่อยๆอะเนาะแมปมันก็มีการอัปเดตไปตลอดเวลาทำให้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแมปเนี่ยมันอัปเดตอะไรไปบ้างซึ่งทำให้ในคลิปนี้ผมเองก็กะว่าจะมารีวิวแมปด้วยนะฮะมารีวิวเอ่อรีวิวเออรีวิวว่ามันจะมีอะไรแปลกใหม่บ้างนะฮะมีอะไรที่ถูกเพิ่มเข้ามาบ้างประมาณนี้ เอาแล้วนะฮะพี่ซีดเบเกตอุ้ยก็บ้าแล้ว ลืมไปว่านี่ DomKung นะครับไม่ใช่ช่อง โอ พี แซด ที วี ก็ในวันนี้นะฮะเราก็จะมาเล่น map Blade ball กันนั่นเอง โดยก่อนที่ผมจะไปเล่นเนี่ยผมก็ขอแบบรีวิวตัว map กันหน่อยเนาะเออเพราะว่าเราเนี่ยก็ไม่ได้เข้ากันมาแบบนานมากๆเลยนานจนจำไม่ได้แล้วเนี่ยว่ามันมี map Blade ball อยู่อุ้ยไม่ใช่ละเออ
What the fuck?
นะก็แบบเขาไม่ได้เข้ามานานนะมันก็น่าจะมีการอัปเดตอะไรหลายๆอย่างเลยเลยนะฮะโดยผมก็ขอรีวิวคร่าวๆก่อนนะครับโดยส่วนของตรงนี้นะ มาอันแรกนะครับดูเหมือนว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นที่ฝึกซ้อมนะและเขาเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยตีโต้กับบอลไปนะครับตีกับไอเนี่ยเป้าเนี่ยเออตีกับเป้า OpenAI ChatGPT Gemini เนี่ยเออตีกับ เอ ไอ นะครับตีกับเป้าก็ตีไปตีมานะดูเหมือนว่าความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นด้วยก็ลองไปเล่นกันได้นะเออโหมดนี้นะและต่อมาก็อันนี้เลยนะครับโหมดใหม่โหมดใหม่โดยโหมดนี้เองก็มีชื่อว่า Shark นะครับใช่ Shark Tank อ่ะ
ผมขอเสนอหนึ่งร้อยล้าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งในโหมดนี้เองเนี่ยเขาก็จะมีแบบฉลามมางาบคนนะเอ้ยคนงาบคืนนะตีนไปตีนมาตุ้มตามตุ้มตามนะฉลามได้เปรียบฉลามฆ่าคนโอ้ฉลามจะได้บาร์โออะไรวะเนี่ยโอ้พี่เล่าอะไรวะเนี่ยไม่เข้าใจเลยมาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเองแป๊บแป๊บขอเปลี่ยนเสียงก่อนอ่าอันนี้แหละโดยในโหมดเกมนี้ผู้เล่นสองคนจะได้รับเลือกให้เป็นฉลามมีตัวจับเวลาอยู่ด้านบนของหน้าจอฉลามต้องฆ่าผู้เล่นทุกคนและผู้เล่นที่ถูกฆ่าจะกลายเป็นฉลามเมื่อฉลามถูกฆ่ามันจะฟื้นตัวในอีกไม่กี่วินาทีผู้เล่นนั้นต้องฆ่าฉลามเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกฆ่าจนกว่าเวลาจะหมดและเมื่อผู้เล่นตายตัวจับเวลาก็จะรีเซ็ตเป็นสี่สิบห้าวินาทีหากฉลามฆ่าผู้เล่นทั้งหมดฉลามที่ฆ่าได้มากที่สุดก็จะได้รับตั๋วเพื่อไปเปิดกล่องฉลามแต่ถ้าหากเวลาหมดลงผู้เล่นที่อยู่รอดชีวิตและฆ่าได้มากที่สุดก็จะได้รับตั๋วไป เป็นยังไงบ้างทุกคนเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าถ้าเข้าใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คลิปนี้ด้วยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องน้องน้องหมดเวลาของน้องแล้วมาเดี๋ยวพี่ดำเนินรายการต่อเอง <coughs> เอาล่ะได้เวลาแล้ว ศึกกำลังจะเริ่มศึกเริ่มแล้วนะพรุ่งนี้ไม่อาจไว้ใจใครได้เธอรักคือรบมาละฉันก็จะรบ skill อันตรายเฮีย ต้องหลบต้องหลบคอยหลบอุ้ยเฮียไม่ดีคำหยาบคายนะผมขอโทษ เนี่ยชอบขึ้นบนฟ้าเด้งแล้วก็มาหาใครหาใครโอ้โหอันตรายนะครับ ทำไมมันแหลกอะโอ้ มาดิขอสักหน่อย เอ้ยไม่มีโอกาสได้ตอบโต้บอลมันๆเลย เออโดนเหวี่ยงไปดีโดนเหวี่ยงไปดี ตอนนี้เมื่อกี้เขาน่าจะไม่ทันสัมผัสตัวนะครับไม่ทันจะรู้สึกตัว มาขอโต้โต้สักคนหนึ่ง ขอโต้กับใครสักคนก็ได้ มา เอออุ้ยเร็วเร็วมันจะเบี่ยงนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูไว้มันจะเบี่ยงมันจะเบี่ยงเราต้องดูดีๆเนี่ยไอตีเร็วๆเนี่ยมันจะชอบเบี่ยงมันชอบเบี่ยงตอนท้ายนะครับแบบเบี่ยงไปหาคนอื่นแบบบอลแรงๆอ่ะมันมันเล่นทีเผลอไง ผมจะชอบเล่นทีเผลออุ้ยแล้วทำไมคอมผมแหลกอะมันแหลกอะโอ้ยเกือบแล้วเกือบเมื่อกี้เกือบเมื่อกี้เกือบ
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
กดไปก่อน เดี๋ยวหนึ่งหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชมผมก็จะเล่น step นี้นะ เนี่ยมันมันหน่วงอ่ะท่านผู้ชมดูดิ มันหน่วงอ่ะ โอ้โหแบบ ไม่ได้ละ อ้าว <laughs> อะไรเนี่ย อ้าวเมื่อกี้พี่ยังตึงอยู่เลยอยู่ๆแม่งไอ้เหี้ยโดนบอลง่าย What the hell มี เอาละนะฮะและต่อมาเนี่ยเราก็มาอยู่กันในโหมด Shark นะครับโดยโหมดนี้เนี่ยผมก็ได้บอกตอนต้นไปแล้วนะว่ามันเล่นยังไงนะแต่เผอิญนะครับตอนที่ผมอัดผมกลับไม่รู้กฎนะครับว่าโหมด Shark มันเล่นยังไงก็เลยจะเห็นผมแบบเล่นมั่วๆซั่วๆหน่อยนะครับแต่จริงๆมันก็เล่นเหมือนเดิมนั่นแหละนะแต่แค่แตกต่างกันนิดหน่อยเฉยๆอ่ะการกำจัด วี เอส ต้องต่อสู้กับ Shark สองคนเหรอ อืมแต่ผมต้องดูดีๆแล้ว มาเลยจ้าอ๋ออยู่ไหน เฮ้ยระวังระวังมันจะพุ่งมาหาใครสักคน ใครมันจะโดนใคร โอ้โห มึงตีกันเองเหรอเพื่อนเดี๋ยวฟัง player สองคนแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวครับผม ผมกับเขาสองคนนั้น อะไรเนี่ยทำไมกูเหลือคนเดียววะ
แกไม่รอดแน่
อ๋อ โอเคครับผม get ละ ถ้าใครตายเนี่ยก็อยู่ฝั่ง Shark ก่อ Shark team win ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมติดปัญหาแล้วครับท่านผู้ชม ผมออกมุมกล้องคนอื่นไม่ได้ครับท่านผู้ชมผมดูคนอื่นแล้วผมออกไม่ได้อะไรวะเนี่ยเน็ตไม่โหลดเอ้า what no no ไอ้เหี้ย ออกไม่ได้อ๋อกดไหนว่าคีย์ลัดมันอยู่ไหน กด control shift อะไรเนี่ยโอ้ออกไม่ได้เลยร้องเลยกูร้องเลย มันล้วงไอ้นั่นมันล้วงมันเอามันไล่ฆ่าเลยมันไล่ฆ่าเลย เอฟเฟกต์เลยโคตรอลังการเลยโอ้พวก Royal High นะครับพวกนี้
เกม Royal High หรือว่าพวกชนชั้นสูงนะคือเป็นระดับที่ว่าขุนนางเนี่ยจะเล่นได้เท่านั้นนะพวกประชาชนธรรมดานี่ไม่สามารถเข้าไปเล่นได้เพราะว่ามัน Royal High นะ
Royal High โอ้เอฟเฟกต์สวยอลังการโอ้ยมาทางผมละ ปึ้งเนี่ยเอฟเฟกต์ตียังไม่โหลดเลยอะ มันเอ้ย ในคลิปนี้คุณอาจจะเห็นผมโวยวายเรื่องเน็ตและก็โน้ตบุ๊กเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับซึ่งผมก็แบบ เอ้า เนี่ยเห็นไหมไอ้เหี้ยบอลมาตอนไหน แม่งไม่รู้เลยโอ้โหโมเดลไม่โหลดโอ้ อ้า โอเคนะครับ และนี่ก็จะเป็นส่วนสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะ ซึ่งผมเองก็กะว่าจะเอาไฮไลท์นะครับ ที่ผมเล่น map Blade ball เนี่ยมาลงในตอนสุดท้ายนะเออแล้วก็ปิดคลิปไปเลย คือเอาจริงๆผมก็แบบหมดมุกแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะใส่อะไรเพิ่มมุกไม่มีแล้วเนี่ยเออมุกไม่มีกิน ก็นั่นแหละเนาะมันอาจจะจบเร็วไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมก็แบบเออเนาะก็ขอ <laughs> จบคลิปไปด้วยไฮไลท์ก็แล้วกันนะเออแล้วก็จะขึ้นแบบ fan art ให้ด้วย fan art ให้คนวาดนะเนาะก็ใครที่จะวาดรูป fan art ผมเนี่ยก็ส่งได้ใน Discord แล้วนะโอเคเนาะ แบบไม่ไหวแล้วก็ขอลาไปเลยแล้วกันนะครับ ปิดท้ายด้วยไฮไลท์ไปก็ไม่ต้องหวังอะไรมากนะไฮไลท์มันก็แบบ ก็ตามนั้นอ่ะอืมไฮไลท์มันก็ตามนั้นอะมันก็จะเรียกไฮไลท์ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อะนะเออโอเคเนาะทุกคนก็ bye นะครับเจอกัน เบรกหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชมผมก็จะเล่น step นี้นะเนี่ยมันมันหน่วงอ่ะท่านผู้ชมดูดิ มันหน่วงอ่ะ โอ้แบบ ไม่ได้ละ อ้าว <laughs> อะไรเนี่ย อ้าวไกลๆดีกว่า เดี๋ยวไปไหนอ้อม อ้อมเดี๋ยววะอ้าว แอคยังวะเพื่อนฮะฮะมามา เอ้ยไม่มีโอกาสได้ตอบโต้บอลมันๆเลย เออโดนเบี่ยงไปดีโดนเบี่ยงไปดี